23 นาทีแล้วตัวนี้ เอา กำลังอากาศเปลี่ยน มื้อนี้ฝนตก มันครึ้มมาแต่เช้าแล้ว ระวังอากาศเปลี่ยนแปลงก็สิมีความเจ็บไข้ได้ป่วยมานำ เรื่องของสุขภาพ เรื่องของร่างกาย โทษ ซุมมาสายก็บ่พากันเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เร็ว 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 เลิกแล้วไปกินแส่จักแต๊บสองแต๊บ พอได้มีแฮง หนึ่งก็คือหนีเวร สองก็ขี้คร้านเข้าแถว ใส่ให้ผู้ละบาทสองบาท พอมีแฮง มีแฮง มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัส วันพฤหัสบดี ตั้งแต่เปิดโรงเรียนมานี่ 11 ปีแล้ว เฮาก็มีการใส่เสื้อผ้าไทย ผ้าไทย ผ้ากาบบัว ผ้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัดอุบล จักหน่อยเพิ่นก็มีผ้านั่นผ้านี่เข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะผ้าลายพระราชทานของพระสมเด็จพระเจ้าลูกเธอน่ะ อิหยังเพิ่นชื่อหยัง สิริวัณวลีแหม เพิ่น นั่นล่ะ พระเจ้าลูกเธอเนี่ย เพิ่นพระราชทานลายผ้าออกมาให้เฮา ผ้าอุบลแหน่ ผ้านั่นผ้านี่ มีการจัดส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมผ้าไทย ใช้ออร์แกนิก ใช้แฮนด์เมด แฮนด์เมดก็คือเฮ็ดด้วยมือ ทอด้วยมือ ต่ำด้วยมือซั้นล่ะ เพิ่นมาส่งเสริม ส่งเสริม แล้วก็นำไปสู่ตลาดโลก ไปเปิดในตลาดโลกให้ โดยเฉพาะโขงเจียมก็มีผ้าฝ้าย บ้านใดเนี่ยเพิ่นก็เว้าอยู่ตัวละ มื้อนั้นก็ลืม ผ้าฝ้าย บ้านนั่นบ้านนี้ ผ้าลายกาบบัว ผ้ากาบบัว ผ้าลายนั่น ซิ่นไหมมัดหมี่ ซิ่นหมี่มัดไหม อิหยังก็ว่าไปติ จักแม่นอิหยังต่อหยังเนี่ย ซึ่งเป็นการสืบสาน เพิ่นว่านี่คือการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม การแต่งกาย ประเพณีวัฒนธรรมการใช้ผ้า ผ้าของไทยมันเหมาะสม มันเป็นจั่งใด มันบ่ฮ้อน มันบ่ฮ้อน มันเย็นดี มันซับเหงื่อได้ดี มันนั่นมันนี่ ก็ว่าไป แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการส่งเสริมอาชีพ ส่งเสริมอาชีพของคนในชุมชน ส่งเสริมอาชีพของคนในประเทศ บ่ได้ไปเสียดุลการค้าให้ต่างประเทศ ไปนั่นไปนี่ ไปซื้อผ้าต่างประเทศ ซื้อนั่นซื้อนี่มา เฮาพากันเฮ็ดเอง ใช้เอง ทอเอง ขายกันเองอยู่ในนี่แหละครับ ผู้ใดเฮ็ดหยังได้ก็แลกเปลี่ยนกันซื้อขายกัน เศรษฐกิจหมุนเวียนอยู่ภายในประเทศ นี่คือการสืบสานแล้วก็รักษา นี่พระองค์หยังเนี่ย สิริวัณวลี เพิ่นชื่อว่าจั่งใด เพิ่นชื่ออีหลีเพิ่นก็ได้ เนี่ยเพิ่นก็สืบสานแล้วเพิ่นก็รักษากันตัวเนี่ย เพิ่นรักษาด้านผ้า ด้านศิลปะของผ้า นะครับ ด้านการต่อยอด ต่อยอดจากเดิมที่เฮ็ดพอได้ใช้พอได้สอยซื่อๆ ก็แต่ละบ้านแต่ละช่องทอผ้าพอได้ใช้พอได้สอยกัน พอบ่ได้ซื้อบ่ได้หา ซุมื้อนี้ก็ต่อยอดสู่การขาย สู่การขยายวงตลาดออกไป ตลาดโลกออกไป ตลาดหม่องหั้นหม่องนี้ ในวงราชการไทย ส่งเสริมผ้าไทย ส่งเสริมลายผ้าไทย ส่งเสริมนั่นส่งเสริมนี่ อันนี้เป็นเรื่องของเจ้าฟ้าแผ่นมหากษัตริย์ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเพิ่นลงมาเบิ่ง มาคลุกคลีนำ มาเบิ่งความเป็นอยู่ มาเบิ่งสภาพสิ่งแวดล้อม มาเบิ่งการขยายการโอกาส มาเบิ่งอุปสรรค มาเบิ่งปัญหา มาเบิ่งโอกาส มาเบิ่งอิหยังล่ะเพิ่นล่ะ จุดเด่นจุดแข็งเฮามีอิหยังจั่งซี้แหล้ว มาเบิ่งแล้วก็เพื่อสิไปนำมาวิเคราะห์มาพัฒนาต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ เอิ้นว่าพัฒนา เดี๋ยวเพิ่นก็พระราชทานลายใหม่มา ลายใหม่มา มีหลายลายพระราชทานเข้ามา พระราชทานเข้ามา ลงมาเรื่อยๆ มาให้หมู่เฮาได้เห็นได้ใช้ได้สอย ผู้ใดอยากเฮ็ดหัดเฮ็ดลายใหม่จั่งซี้ก็ส่งเสริมด้านศิลปะ ศิลปะการทอผ้า ศิลปะการออกแบบลวดลาย ศิลปะการเขียนลายผ้า บ่แน่เด้ เฮาอาจสิเป็นเจ้าของแบรนด์เนมเองก็ได้ เป็นผู้เขียนลาย เจ้าของลายนี่ก็ได้ ลายผ้าลายนี่เฮาเป็นผู้เขียนเอง เฮ็ดเองขึ้นมา นี่ก็เป็นเรื่องราวของการนำศาสตร์พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของเฮานี่มาใช้ ก็คือการสืบสาน สืบสานประเพณีวัฒนธรรมด้านการแต่งกาย ด้านการผ้า รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่น รักษาภูมิปัญญา แล้วก็ต่อยอดขึ้นไป ก็คือใช้วิธีการสมัยใหม่ ใช้วิทยาการสมัยใหม่ ใช้การออกแบบสมัยใหม่เข้ามาร่วมด้วยในการตัดผ้าตัดแพร ซึ่งมันก็เป็นโอกาสอย่างดีที่สุด เฮานี่เห็นอีหยังเฮามาคิดแบบนี้ได้บ่ ซั่นตั๊วบาดนี้ ย้อนกลับมาหาหมู่เฮา มาโตเฮา แนวใดเฮาสิมีการสืบสานไว้ อาชีพการเกษตร พ่อแม่เฮาเฮ็ดเกษตร เฮ็ดอาชีพเกษตรก็มีการสืบสาน แล้วก็รักษา รักษาจั่งใด รักษาผืนดิน ผืนไฮ่ ผืนนา รักษาที่ดินทรัพย์สมบัติแนวนั้นแนวนี้ แล้วก็ต่อยอด ต่อยอดไปสู่อาชีพสู่อีหยัง จากเดิมเฮาเคยปลูกแต่มันขาย มันเน่าก็บ่ได้ขาย ปลูกนั่นปลูกนี่ เปลี่ยนมาเป็นแนวใหม่บ่ อีหยังมันปลูกแล้วมันสิเป็นราคาขึ้นไป อันนี้ก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ หาเทคโนโลยีใหม่ๆ หาอีหยังใหม่ๆเข้ามา หาพืชพันธุ์ใหม่ๆที่มันสิขยายผลเจ้าของ ขยายรายได้ว่าซั่น ต่อยอดก็คือการต่อยอด คือการขยายปริมาณได้บ่ ขยายผลผลิตได้บ่ จั่งซี้ล่ะ ขยายรายได้ได้บ่ จั่งซี้ นี่แหละวิธีการต่อยอด เอามาคิดตั๊ว ฮู้จักคิด ฮู้จักอ่าน ฮู้จักพิจารณาเข้าไป ก็กลายเป็นอีหยังที่มันติดตลาดขึ้นมา เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งใดที่เฮาเฮ็ดอยู่แล้ว เฮาก็เอาตัวนั้นแหละมาเป็นจุดแข็งเฮา เฮ็ดยาง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้หลายกว่าเก่า เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิมีพื้นที่ส่ำเก่า สิปลูกอีหยังลงไปในหั้นอีกนั่นตั๊ว นี่อาชีพเกษตรกรรมเฮาคิดได้หลาย จั่งอันปลูกอ้อย เฮามาคั้นเป็นน้ำอ้อยขายได้บ่นั่นตั๊ว เฮ็ดเป็นน้ำอ้อย เฮ็ดเป็นนั่นเป็นนี่ ต่อยอดขึ้นไปอีก นี่ก็กำลังสิซื้อที่ใหม่ แล้วก็ว่าสิขยายการเฮ็ดพื้นที่ใหม่ ผู้ใดลงทะเบียน ผู้ใดสิมาเฮ็ดอยู่นี่ก็สิจ้างเงินเดือนให้ แล้วก็ให้มาอยู่แบ่งรับผิดชอบพื้นที่ให้ แล้วก็ปันการขายให้ คันมันขายได้เท่าใดก็ปันผลผลิตให้ ให้รับผิดชอบเจ้าของเจ้าของในสวนเจ้าของเฝ้าอยู่หั่นละ ได้เงินเดือนก็ได้ แล้วก็ผลผลิตออกมาก็ให้ขาย ให้มันหยัง ให้มันได้อีก ตื่มเข้าไปอีก แต่ว่าสิได้กำหนดปลูก อย่างเช่นว่ามีอยู่ 30 แปลงอยู่ในพื้นที่เฮาเนี่ย ปลูกบักพริกหมุนเวียนกันไปอยู่หั่น 3 ไร่ ปลูกอ้อย 3 ไร่ ปลูกอันนั้นอันนี้ บักนั่นบักนี่ 3 ไร่ ผู้ละ 3 ไร่ 3 ไร่ เฮ็ดผลผลิตหมุนเวียนอยู่นี่ พืชผักต่างๆ ผักกาด ผักคะน้า ผักนั่นผักนี่ ผู้ใดสิได้ผลผลิตได้หลาย ผู้ใดสินั่นสินี่ก็มาคอยเฮ็ดปรับปรุงไปอยู่นี่ อยากให้เฮ็ดอิหยังเฮาก็ส่งเสริมให้ อันนี้เอิ้นว่าเขตเศรษฐกิจพอเพียง เขตเศรษฐกิจใหม่ เอาเรื่องของการสืบสานรักษาต่อยอดมาขยายผล เฮาก็หาน้ำหาในหาที่หารถหาเรืออิหยังให้จั่งซี้ล่ะ บอกพ่อบอกแม่สู ผู้ใดสิเข้ามาเฮ็ด พากันลงทะเบียนคนจนไว้ซะก่อน เอาบ้านดงดิบนี่บ่ มันจั่งสิใกล้แหน่ แม่นผู้ใด แต่ว่าหั่นบ่ให้มากินเหล้าเมานี่ บ่ให้พวกอันบ่มีศีลห้า บ่ให้เขามาเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ เงื่อนไขของการเข้ามาเฮ็ดงานอยู่นี่ต้องเป็นคนมีศีลห้า ฮู้จักรับผิดชอบ มีคุณธรรม คันบ่มีคุณธรรมน่ะ บ่ให้ผู้ใดอยากรับน่ะตั๊ว จั่งว่าบอกสอนให้อยู่นี่ให้ฮู้จัก คุณธรรมมันเป็นจุดเด่น เฮาก็ต้องเอามาเฮ็ด มาสร้าง มาเฮ็ดให้มันเกิดขึ้น คุณธรรมแนวนั้นแนวนี้ อันนั้นอันนี้ดี อิหยังดีบ่ดี เอามาแยกแยะ มารวบรวมใส่กัน มาคะใส่กันให้มันเป็นจุดดีจุดเด่นขึ้นไป อยู่ไสก็มีผู้ใดผู้อยากได้ เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรขอนแก่นสารคามสองหมู่บ้านเพิ่นกำลังขายโครงการ เพิ่นก็มาขอนักเรียนพวกศิษย์เก่าไปเป็นพนักงานขายได้บ่ ไปเป็นวิศวกรได้บ่ ไปเป็นคนงานก่อสร้างได้บ่ ไปเบิ่งงานนั่นนี่ เขาเจ้าอยากได้ เอาเท่าใดก็เอา ไปเฮ็ดหยังงานหยังก็ได้ในหั่น เขาว่าอยากได้แต่คน sisaengthamschool เป็นตามีคุณธรรมนี่ตั๊ว มันเป็นตามีคือเขาบ่ล่ะวะ บัดถ้าไปซะแท้ ว่าแม่นไปสูบม้ากอกๆ อยู่เฝ้างานให้เขา เขาเจ้าอันยันหนีเข้าป่าพุ้น โอ้ย พวกขี้ยาเอ้ย กูละว่ามันสิไค ว่าสิว่าหั่นตั๊ว อันนี้ก็ความคาดหวังของสังคมเฮาก็เห็นหลายขึ้นมา จั่งว่าเฮาพากันสืบสานรักษาต่อยอดสืบสานแนวมันดีแนวมันมีไว้ แล้วก็รักษา รักษาให้ดีขึ้นให้ยิ่งขึ้นไป แล้วก็ต่อยอดก็คือพัฒนาต่อเติมขึ้นไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ นี่ก็คือการศึกษา การศึกษาการเรียนรู้มันก็นำมาซึ่งแนวคิดดีๆ คิดนั่นคิดนี่ดีๆ คิดสร้างสรรค์ คิดนั่นคิดนี่ดีๆ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ก็พากันเอาไปเฮ็ดไปสร้างไปทำ มื้อนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเทอญ